สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงในช่วงสายวันนี้นี่ NBA แข่งกัน 4 คู่ใน Play-Off นะครับถ่ายทอดสดตอน 6 โมงเช้ามา preview กันก่อน Boston Celtics ครับ ไปเยือน Orlando Magic ที่ผ่านมาในซีรีส์ในเซลติกนำ 2-1 แต่ว่าเจ๊งแต้มนั้น ได้ 1 เสีย 2 นะครับ เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็กล้าแพ้ทาง Orlando Magic 93-95 ทั้งที่ได้เป็นต่ออยู่ที่ลบ 5.5 เป็นบาสที่เล่นกันแบบมั่วซั่วไม่มีความเป็นทีม 3 แต้มก็ไม่แม่น เล่นแต่บาสชายเดี่ยวนะครับ แล้วตอนนี้จูฮอลิเดย์เองก็ยังเจ็บแข่งไม่ไหวเหมือนเดิม เจเลนบราวน์เองก็โดนลูกหนักของทางออร์แลนโดเข้าไปจนนิ้วซ้นนะครับยัง 50-50 คือแมจิกเนี่ยสู้ด้วยใจจริงๆนะครับแม้คุณสมบัติในเรื่องเกมบุกพวกเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ตาม ผมก็ยังมองนะว่า ทางบอสตันเนี่ยมันไม่น่าจะห่วยขนาดยิง 3 แต้มลงแค่ 9 ลูกเหมือนนัดที่แล้วอะ แล้วก็พวกเขาเองเนี่ยน่าที่จะมีฟอร์มที่มันดูกระเตื้องขึ้นเหมือนกับซีซั่นก่อนตอนที่เป็นแชมป์นะครับ ปีที่เป็นแชมป์เนี่ยพวกเขาแพ้ในเพลย์ออฟ3นัด พอแพ้เสร็จปุ๊บนัดต่อมาจะกลับมาชนะได้ทั้งหมด แล้วชนะขาดซะด้วย 17 แต้มเลยนะครับโดยเฉลี่ย ก็เลยคิดว่าชอบเซลติกครับที่ลบ 6.5 แม้ว่าตอนนี้พวกบรรดา นักเดิมพันอเมริกันเนี่ยเขาจะอยู่กับบอสตันตัวราว 70% ก็ตามนะครับ ส่วนคู่เที่ยงคืนนิวยอร์กนิกส์ไปเยือนดีทรอยต์พิสตันนะครับที่ผ่านมานิกส์นั้นนำ2-1 เกม กินแต้มก็มากกว่าที่ 2-1 โดยล่าสุดนั้นก็เชือด 118-116 กินที่ลบ 1.5 อย่างหวุดหวิดเลยนะครับพิสตันนั้น ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเขาเรียกว่าแค้นจุกอกทีเดียวครับช่วงท้ายนั้นดูมีปัญหาทีเดียว อุตส่าห์ทำผลงานได้ดีกว่า 33-25 เหมือนกับว่ามองโอ้โหถ้านัดที่แล้วนะพวกเขา ดีกว่านี้สักนิดหนึ่งละเอียดกว่านี้สักหน่อยหนึ่งจะมีโอกาสพลิกขึ้นนำซีรีส์ด้วยซ้ำไป แต่พอตกเป็นรองปั๊บเนี่ยหลังพิงฝาเล็กๆแล้วนะ เพราะว่าถ้าแพ้อีกนี่ตาม 1-3 นี่ยากเลยครับโทบัสแฮร์ริสเล่นไม่ดีนะที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะฟอร์มแกร่งขึ้น แล้วทางฝั่งนิวยอร์กนิกส์เองเนี่ยเป็นบาสที่เล่นแต่ตัวจริงนะครับสำรองแทบไม่มีเลย แถมมิเชลโรบินสันล่าสุดก็ยังมีอาการป่วย 50-50 ส่วนพิสตันนั้นก็ต้องลุ้นกับอาการของไอเซสจวตนะครับระยะ 3 แต้มเนี่ยพิสตันมั่นกว่าในซีรีส์ลง 38.5% นิกนั้นลงแค่ 34.4%สำรองของพิสตันเนี่ยมีแต่ตัวประสบการณ์ทั้งบีสลีย์กับชูรูเดอร์ก็เลยคิดว่าพิสตัน-2น่าสนใจชอบทางบาสต่ออีกแล้วนะครับตี 2:30เลเกอร์ไปเยือนทิมเบอร์วูฟที่ผ่านมาทิมเบอร์วูฟนำ 2-1 กินแต้มก็ 2-1 เกมล่าสุดนั้นเขาเรียกว่ายำใส่เลเกอร์เลย 116-104 กินแต้มที่-4สบายเลยครับ ความหนุ่มความสดความโย่งยาวของทางมินนิโซตานั้นเห็นผลอย่างมากๆนะครับขณะที่เลเกอร์นั้นนัดที่แล้วเนี่ยเลบรอนอุตส่าห์เล่นดีแต่ลูก้าดอนชิชปวดท้อง มีอาการท้องร่วงเล่นไม่ออก ตัวอื่นมันก็ไม่ได้ช่วยกันสักเท่าไหร่เลยนะครับ เซนเตอร์อย่างแจ็คสันเฮก็ยังคงงุ่มง่ามเก้งก้ามไม่ค่อยมีประโยชน์ ขณะที่ทิมเบอร์วูฟเองเนี่ยแม้ว่าแอนท์แมนจะอยู่ระดับสักประมาณเกรด B บวกนะที่แล้วแต่กลายเป็นเจเดนแมคเดเนียลสลับหน้าขึ้นมาเล่นแทนได้อย่างดีมากๆ แล้วในซีซั่นนี้เนี่ยเจอกัน 7 นัดละมินนิโซตาชนะแล้วก็กินแต้มได้มากกว่าได้มา 4 หนนะครับแนวโน้มหลายๆอย่างไม่เป็นใจเลเกอร์ด้วยละทิมเบอร์วูฟเวลาเป็นต่อในบ้านตัวเองใส่เลเกอร์นะสามารถชนะมาทั้ง 13 เกมเลย แล้วเวลาที่เลเกอร์เป็นบาสรองนะครับเจ๊งมา 6 จาก 9 นัดหลังสุด แล้วเวลาที่เลเกอร์เจอมินนิโซตา6 เกมหลังสุดเนี่ยก็เจ๊งไป 4 จาก 6 นัด แล้วเวลาเลเกอร์เล่นนอกบ้านเนี่ยพวกเขาก็ชนะแค่ 19 หนเอง ก็เลยชอบทางทิมเบอร์วูฟ ที่ลบ 2.5 ปิดท้ายตอน 8 โมงครึ่งครับเพเซอร์ไปเยือนมิลวอกกี้บัคส์เพเซอร์นำ 2-1 กินแต้มก็ 2-1 แต่ว่านัดล่าสุดนั้นโดนทางมิลวอกกี้บัคขยี้เลยนะครับ 117-101 เจ๊งไปที่บวก 4.5 นะครับ โดยพวกเขาเองเนี่ยก็ต้องถือได้ว่าแพ้ในแบบที่คู่แข่งเนี่ยตัวสำคัญอย่างเดเมียน ลิลลาร์ดยังคงเล่นไม่ออกอ่ะ แต่ว่าพวกเขาต้านยานิสอันเตโตคุมโบไม่ไหวเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าอย่างเดเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยเล่นมา 2 เกมแล้ว มันน่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้นเควินพอร์เตอร์เนี่ยก็นัดที่แล้วก็เล่นไม่ค่อยออกด้วย บัคยังมีโควต้าหลายๆคนที่จะก้าวขึ้นมานะครับ แล้วคู่นี้ทีมไหนเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นชนะทั้ง 3 หนในเพลย์ออฟนะ แล้วเวลาบัคเจอเพเซอร์ 10 เกมเนี่ยบาสต่อจะเข้า 8 หนเลย เพเซอร์เองยังต้องลุ้นอาการเบเนดิกมาตูริน ซึ่งเป็นหนึ่งใน rotation ที่สำคัญ มีอาการเจ็บช่องท้องด้วย เลยชอบบัคที่ลบ 4.5 นะครับ สรุปแล้วเนี่ยคู่ถ่ายทอดสดชอบเซลติก ที่เหลือชอบพิสตันทิมเบอร์วูฟบัคส์นะครับ เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ